สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เห็นหน้าค่าตากันดอกเนาะ พอดีอันเผอิญกล้องมันกลับบ่ได้จักมันเป็นหยังจ้ะ มื้อนี้ก็วันที่ วันที่วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนาะ มื้อนี้ที่ยะพาเพื่อนๆย่างเลาะป่าหาเห็ด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเฮาที่ได้เห็ดหยังเนาะ เดี๋ยวที่พาย่างเบิ่งไปไปกันจ้ะ ที่มีเห็ดให้บ่เนาะ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเลาะโคกเนาะ เลาะโคกเลาะดงเลาะป่า ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะจ้ะ มือใหม่เนาะ หัวก็หัดเฮ็ด ผู้ใดมักผู้ใดถึกใจก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะเด้อจ้า ก็ฝนก็หัวก็ตก ตกไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยออกมาเลาะเบิ่งว่าที่ได้เห็ดบ่ เห็นอากาศมันทรงเอาเอา เอ๊พาพี่น้องออกไปเลาะเบิ่งเห็ดก็น่านึกในใจ ถ้ามันสั่นมันสะเทือน ก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้น้ำเนี่ยเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ได้มีไม้กันสั่นเนาะ มือไม้หัดเฮ็ด อู้ กระแตกระแต กระแตมากินอย่างกินเห็ดบ่ จังไหนก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดถึกใจ กดติดตามให้แน่นะจ๊ะ อืม มีจีรีแท้เนาะ คือบ่เห็นจากดอกไปเนี่ย ย่างมาได้จากพักแล้วยังไม่เห็นจากดอกเลยพ่อแม่พี่น้องเลย สิได้กินบ่น้อมื้อเนี่ย เป็นตาได้กินเห็ดบ่น้อ อีหยังขาวๆอยู่พุ่นล่ะเฮ้ยคือซีเมนต์แล้วคือซีเมนต์แล้วพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยได้แล้วได้แล้วมื้อเนี่ยปาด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  ปฏิโทษพ่อแม่พี่น้องก็สิพาเจ้าไปเบิ่ง อูด มาจับกล้องให้นะ เบิ่ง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 พ่อแม่พี่น้องว่าเบิ่ง โอ้ยเขาอยากฟ้อนใจ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดู ปืด อู้ดอกทอจานดูล่ะดูล่ะ อืดเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือทาบให้เบิ่ง ดูล่ะพ่อแม่พี่น้อง มือก้อยสองเทียพวกเราก็ได้ดอกนึงอ่ะ อือป้าก็ดีใจถึงเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดก่อนตัดก่อน โอ้ยเอาไหนเนาะบัดนี้เนาะ ป้าดพ่อแม่พี่น้องเลย เบิ่งดูเบิ่งดอกดู มาที่นี่เทียบกับหน้าค่อยดูป่ะเนี่ย โอ้ยหักซะเนาะหักซะเนาะ เอาเบิ่งดู อันใดใหญ่กว่ากันโอ้ เห็ดกับข่อยอันใดใหญ่กว่ากันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน้าข่อยก็เห็ดดูอ่อนใหญ่กว่าหน้าข่อยเนาะ ใหญ่กว่าบ่ลิน อู้ จะเห็นเอียง ปูเห็ดหญ้าเห็ด เดี๋ยวไปหาอันอันต่อไปกันเนาะ เดี๋ยวไปหาอันดอกต่อไปกันเนาะ ฝากรอเธอเบิ้งเด้อพ่อแม่พี่น้องรอเธอเบิ้ง เบิ้งใดก็เห็ดตะไคร้เนาะจ้ะเบิ้งนี่มาเบิ้งเห็ดผึ่งเด้อ เห็ดผึ่งเหลือง เห็ดผึ่ง อันใดบุเนี่ย ผึ่งเหลือง ถ้าเรื่องเจอผู้เฒ่าก็เอิ้นเห็ดเห็ดผึ่งแหดเนาะเนี่ยเนาะ เนี่ยจ้ะ โอ้เห็ดผึ่งกำพร้านะ มีดอกเดียวซ้ำ อย่าอย่าอย่ากินของฉัน นี่ ได้อีกแล้วนี่ได้มาสองดอก ไปไปเบิ่งกันอีกต่อเด้อจ้า ย่างมาได้พักหนึ่งก็ยังบ่เห็นอีกเนาะจ้ะ มันก็มีหักมีแต่เห็ดแดงน้อยๆ หัวก็ออก อยู่นี่จังหวัดชัยภูมิก็มีโคกมีปลามีเขาบ่หลายเนาะ ทางบ้านฉันมันมีปลาบ่หลายจ้ะ มีก็มีน้อยๆ มันก็เลยเห็ดบ่หลายคือทางอื่นเพิ่น ย่างมาจากพักหนึ่งแล้ว ยังบ่ทันเห็นเห็ดอีกดอกจ้ะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเนาะ ไปกันต่อไปเลย ย่างมาโดนเติบจ้ะ มาพ่อเห็ดแดงเนาะ เห็ดแดงน้อยหรือว่าเห็ดแดง ภาษาอีสานเอิ้นว่าเห็ดแดงน้ำหมากเนาะ เก็บเอาก่อน แกงแซ่บคือกันจ้ะ โอ้อันนี้เอาบ่ได้ดอกนี้เอาบ่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ห้องไม้กันต่อเด้อจ้ะ โอ้ยแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ เอิ้นเห็ด หน้าหมอม หน้าหมุย หน้าอันใดบุ เว่าก็บอกให้ถือดอกจ้ะ เดี๋ยวหายไป พอแล้วดอกนี่ ย่างมาโดนเติบพ่อแม่พี่น้องเลย มาพ่อเห็ดแดงน้อยเห็ดน้ำหมากเห็ด ปูนเห็ดน้ำหมาก ดอกน้อยๆ ที่ได้อยู่ดอกก็จะเกียงนึงมือเนี่ย ไป ค่ะมื้อนี้ก็ย่างหาเห็ดก็ย่างมาเป็นชั่วโมงแล้วเนาะก็ได้เห็ดเท่านี้ค่ะ ที่บ้านเห็ดบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เห็ดยังบ่ทันได้ออกหลายเดี๋ยวถ้าเห็ดออกหลายที่ย่าง มาเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอันถ้าเกิดว่ามักก็กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้น้ำถ้ามักหลายๆก็ฝากกดติดตามฝากช่องนี้ไว้กับอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย